คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กและเยาวชนควรปรึกษาเซียนทางด้านนี้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่องสล็อตดูไบครับผมวันนี้ก็อยู่กับเว็บ ufa สองหกห้านะเว็บเดียวเว็บเดียวเว็บนี้ดีการันตีเรื่องการเงิน วันนี้อัวก็มีทุนอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะเออเราเริ่มมาดูกันเลยว่าว่า วันนี้อัวจะ แตกมามากน้อยสักแค่ไหน เออ เออสำเนียงจีนเออ อาไอ้หยา โอ้โหไม่แตกเลยไม่แตกเลย โอ้สล็อกไม่แตกนางอ้วจะแตกเลยนะ อือหือไปปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆโอ้โหต้องมาต่อแล้วต้องมาต่อนั่นแหละสวยงาม สวยงามเลยหนู โอ้โห อือหือโลไม่ลงนะดอกนี้นะโลไม่ลงนะมา เอางงมาต่อสวยงามกำลังหิวกำลังหิว อือหือ ต้องมาต่อสวย โอ้โหห้าตัวเหมืองนะห้าตัวเหมืองโอ้โหได้ใจกลางลงต่ออีกสวยงาม เออ ต้องมาต่อแล้วต้องมาต่อแล้ว บอกเลยเว็บนี้แม่งคอกดีอ่ะคุณผู้ชม เออมีบริการฝากของพังทัวร์เหล็กด้วยนะ เออมาต่อสวยงามสวยงาม ต้องลงต่อแล้ว เออ มาหลอกนี้มาหลอกนี้สวยงามหังหังหังเลย <laughs> เกี่ยวอะไรกับหังวะเออไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะเออมางูมาต่องูมาต่อ โอ้โห โลมาก็มาผิดช่องไอ้กระรอเป็กเลย อืมมาดอกนี้เกือบเต็มจอ สวยงามสวยงามมากอืมมา ไปจับไป ตอนนี้อ้วก็ขาดทุนอยู่นะคุณผู้ชมนะอ้วเป็นคนจริงนะเข้ามาหากินอยู่ในเมืองไทย อืมมา เกี่ยวอะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังเฉยเลย <laughs> อือหือถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากให้อ้วเล่นเกมอะไรเบ็ดเท่าไหร่ทุนยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปขาดทุนอยู่หนึ่งร้อยตอนนี้เออมาต่อสวยงาม เออเอาต้องลงต่อแล้วมาจังหวะนี้สวยเออ โลรอเลยโลรอเลย โอ้โห โอ้โหสรุปจะเป็นคนไทยจะเป็นคนจีนหรือจะเป็นกะเหรี่ยงครับผมเนี่ย เออเอาเป็นว่าแล้วคุณผู้ชมท่านไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเบ็ดเท่าไหร่ทุนยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปครับและเดี๋ยวต้นเดือนผมจะมาจัดกิจกรรมให้คุณผู้ชมกันนะเออกิจกรรมจัดทุกเดือนนะคุณผู้ชมเพียงกดไลค์กดแชร์เออฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยเนาะ เออ คนยิ่งดูเยอะผมก็ยิ่งแจกเยอะนะคุณผู้ชมผมบอกกันเลยเออถ้าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนผมผมก็ ไม่รู้จะแจกไปทำไมนะ เออพูดกันตรงๆเลยนะลูกผู้ชายเออการรายการเสียผมบอกเลยจังหวะนี้โลต้องลงต่อแล้วช่องสองแถวแรกเออมาครับจังหวะนี้ โอ้โห แมสซี่เลี้ยงไป <laughs> อ้าวไม่เกี่ยวอันนั้นภาคบอลอันนั้นภาคบอล อือหือมาครับเท่าทุนดอกนี้ ตอนนี้เป็นไงล่ะทุนห้าร้อย bet ร้อยห้าสิบเจ็ดแค่ไม่มีใครเขาทำกันแล้ว อือโอ้โห อ๋อเมื่อก่อนมีเสือผือหมองบายเดี๋ยวนี้เสือหายหมอหาย เออมันมีตังใช้ขายเสือขายหมองแหลกแล้ว <laughs> อ๋อ ทุกวันนี้หังมาพึ่งสล็อกแล้วนะคุณผู้ชมนะเออหาตังค์กับสล็อกแล้วได้เสือได้หมองก็คืนมาแล้ว อืม แต่บ้างแล้วเราขายแดกหมดแล้วนะช่วงนี้ <laughs> เออโอ้มาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โหยัดเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาอย่างนั้นนี้เลยกัน ลาไปที่กำไร เจ็ดร้อยบาทไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม